แม่น้ำหนึ่งเคลื่อนไหวแล้ว ทั้งยินดี ทั้งขอโทษหลังหวยออก งวดหน้าคิดหนัก อาจให้ตัวเดียวจบ วันที่ 16 กรกฎาคม 64 หลังกองสลากออกรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 64 รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 556725 โดยก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งได้โชว์เลขธูปปู่ที่จุดออกมาเป็นเลข 524 ซึ่งสร้างความฮือฮาอีกครั้ง เพราะเลขที่ออกสอดคล้องกับเลขธูปคือ 25 โดยล่าสุดแม่น้ำหนึ่งได้ไลฟ์สดในเพจหลังหวยออก โดยระบุว่า วันนี้มาปฏิบัติธรรม 1 วัน และจะกลับพรุ่งนี้ ก็ดีใจกับคนที่ได้ ใครไม่ได้ก็ขอโทษด้วย ซึ่งตนรู้สึกว่างวดนี้หวยออกช้า รางวัลที่ 1 ออกเกือบจะ 4 โมง โดยปกติไม่ช้าขนาดนี้ โดยได้บอกอีกว่าถ้าจะให้หยุดจุดธูปคงไม่หยุดแน่ แต่งวดหน้าคงต้องทำการบ้านหนัก ซึ่งแม่น้ำหนึ่งยังบอกอีกว่างวดหน้าต้องคิดหนักแล้วถ้าเป็นแบบนี้ งวดหน้าอาจจะให้ตัวเดียวแล้วจบเลย พร้อมทั้งยินดีด้วยกับคนที่ถูกรางวัล ส่วนคนที่ไม่ถูกรางวัลก็ขอโทษด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ